สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Daily Update ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของแมนยูรายวันกันนะครับ ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เมื่อคืนนี้บรูโน่ เฟร์นันเดสได้ระเบิดฟอร์มเก่งอีกครั้งนะครับ หลังจากสามารถทำได้ หนึ่ง ประตูและ สาม แอสซิสต์ทำให้โปรตุเกสเนี่ยถล่มลักเซมเบิร์กไปถึง เก้า ประตูต่อศูนย์ ฟอร์มดีฟอร์มแจ่มมากๆ ถ้าใครได้ดูลูกแอสซิสต์ที่ดีดไซด์ก้อยเปิดเข้ามาให้เพื่อนโหม่งเนี่ย บอกเลยครับ สวยจัดจัด ลองไปหาดูกันได้ฮะ ก็หวังว่าเขากลับมาเล่นกับทีมเราครับ จะได้แอสซิสต์สวยๆแบบนี้บ้าง ให้ฮอยลุนนะครับผม ก็วันนี้นะ มีข่าวที่เจมส์ดักสเกอร์ฮะ จาก The Telegraph ครับ รายงานว่ามีการเสนออันวาร์ เอลกาซี่ ปีกชาวเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบแปด ปีให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ซึ่งตอนนี้ตัวนักเตะยังไร้สังกัด หลังจากออกจาก พี เอส วี ไฮโอเฟน แมนยูเนี่ยกำลังพิจารณาตัวเลือกฉุกเฉินในตำแหน่งปีกขวา เขาคุ้นเคยนะครับในการเล่นพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี เพราะเขาเนี่ยเคยเล่นให้กับแอสตันวิลล่าและเอเวอร์ตัน แต่ว่าล่าสุดนะครับ รอรี่วิทเวลเนี่ยนักข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic รายงานว่าแมนยูไม่สนใจในตัวอันวาร์ เอลกาซี่ หลังจากได้รับข้อเสนอจากเอเย่นของนักเตะ เนื่องจากผลกระทบจากการขอพักของแอนโทนีและสถานการณ์ของซานโชเนี่ย แมนยูมองว่าจะให้โอกาสเปเยสตรีครับในการลงสนาม และกานาโชเนี่ยก็สามารถเล่นในตำแหน่งนั้นได้ รวมถึงบรูโน่และเมาส์ครับ ก็ทำได้เช่นกัน ถ้าหากจำเป็นจะต้องส่งพวกเขาลงสนามในตำแหน่งปีกขวานั่นเอง มาต่อที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ นักข่าว tier สองนะ รายงานนะฮะว่ามีความเข้าใจกันว่าแมนยูเนี่ยได้ยกความสำคัญในการต่อสัญญากับฟาคุนโด เปเยสตีเป็นเรื่องสำคัญฮะที่สุดตอนนี้เลย การเจรจาครั้งแรกเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน และช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตอนนี้เปเยสตีมีสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าข้อตกลงใหม่เนี่ยจะมีความคืบหน้าเร็วๆนี้ครับ เรียกว่าน่าจะถูกใจแฟนบอลหลายคนเลยนะครับ จากข่าวของวันนี้ เปเยสตีเนี่ยจะได้โอกาสในการลงสนามมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันเนาะที่ได้กล่าวไปด้วยว่าอันโตนี่กับซานโชเนี่ยสถานการณ์ของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยมีแนวโน้มครับที่น่าจะยังไม่ได้กลับมาเล่นให้แมนยูครับผม ซึ่ง เปเยสตีเนี่ยครับอาจจะเป็นทางออกแล้วก็ได้เฉิดฉายมากขึ้นครับตามที่แฟนๆเรียกร้องและอยากเห็นนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ